ดาวพฤหัสเนี่ยนะคะเป็นหนึ่งในดาวตรีเทพ เป็นดาวพระเคราะห์ใหญ่ เป็นดาวประธานฝ่ายศุภเคราะห์ค่ะ เมื่อท่านโคจรยกย้ายราศีเนี่ยจึงส่งผลนะคะและอิทธิพลต่อการดำเนินชีวิตของผู้คน ในเรื่องราวที่แตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับภพเรือนที่ท่านโคจรย้ายไปสัมพันธ์ด้วยค่ะ ซึ่งดาวพฤหัสกำลังจะโคจรย้ายนะคะ ในวันที่ สามสิบ เมษายน เวลาเที่ยง สี่สิบห้า นาทีค่ะ ยกย้ายจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภ และจะโคจรอยู่ในราศีพฤษภเป็นเวลาหนึ่งปีแต่การมาของดาวพฤหัสในครั้งนี้นะคะ จะโคจรมาปะทะค่ะกับดาวมฤตยู ซึ่งลอยโคจรอยู่ในราศีพฤษภอยู่แล้ว ทำให้ดาวพฤหัสซึ่งปกติจะเป็นดาวที่ให้คุณนะคะ ก็จะให้คุณได้ไม่เต็มที่ในปีนี้ค่ะ เนื่องด้วยว่าถูกดาวมฤตยูเนี่ยหักทอนคุณภาพของดาวพฤหัสลงนั่นเองนะคะ บวกกับถ้าเกิดว่าในพื้นดวงชะตาของแต่ละท่านนะคะ คุณก็จะมีดวงดาวลอยอยู่ในราศีพฤษภไม่เหมือนกันด้วยนะคะ หากว่าพื้นดวงของคุณมีดาวเดิมนะคะ ที่ดีคือเป็นดาวที่เป็นคู่มิตรคู่ธาตุคู่สมพลกับดาวพฤหัสนะคะ ก็จะยิ่งดีขึ้น แต่หากว่าพื้นดวงของคุณค่ะ มีดาวคู่ศัตรูกับดาวพฤหัสลอยอยู่ก็จะส่งผลเสียนั่นเองนะคะ รวมถึงในปีนี้นะคะ ดาวพฤหัสจะโคจรเดินถอยหลัง เรียกว่าเป็นการเดินโคจรผิดปกติค่ะ ในช่วงวันที่ สาม ตุลาคม หกเจ็ด ถึงมกราคม หกแปด นะคะ โดยทำให้ช่วง quarter สุดท้ายของปี สองห้าหกเจ็ด เนี่ยค่ะดาวพฤหัสกลับไม่ให้คุณกับดาวที่เป็นดาวคู่มิตรคู่ธาตุคู่สมพลนะคะ และก็ให้โทษน้อยลงค่ะกับดาวที่เป็นดาวคู่ศัตรู เรียกว่าสถานการณ์พลิกด้านเลยนะคะ คำทำนายในคลิปนี้นะคะ เป็นการทำนายแบบภาพรวม เพื่อเป็นแนวทางให้กับทุกท่าน ถ้าพร้อมแล้วไปรับฟังคำทำนายกันค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก ปีนี้ดาวพฤหัสโคจรเล็งลัคนาจะมีโอกาสได้พบรัก ได้คู่ มีการมั่นหมายแต่งงานคู่ครองหุ้นส่วนจะทำให้ชีวิตมีความสุข ผู้ใหญ่จะเข้ามามีอิทธิพลกับชีวิตในปีนี้ค่ะ หากในพื้นดวงชะตาของคุณมีดาวอาทิตย์ลอยอยู่ที่ราศีพฤษภนี้นะคะ ปีนี้มีความคิดริเริ่มในการหาเงิน ร่วมกับหุ้นส่วนหรือว่าคู่ครองค่ะ เป็นเจ้าของกิจการร่วมกันหรือว่าอาจจะทำงานในสถานที่ที่ทำงานของคู่ครองค่ะ ทำงานจะมีรายได้และมีความสำเร็จดีนะคะการลงทุนเกิดดอกออกผล ได้ประโยชน์จากคนที่มีอายุอ่อนกว่าค่ะ ลูกหลานบริวารช่วยให้กิจการการงานประสบความสำเร็จดีค่ะ หรือว่าอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับเด็ก ทำกิจการเกี่ยวกับเรื่องของความบันเทิงหรือว่าความสนุกสนาน สำหรับคนที่มีดาวจันทร์นะคะ รออยู่ที่ราศีพฤษภค่ะ ดาวจันทร์ดวงนี้เป็นมหาอุดนะคะ ปีนี้มีโอกาสแต่งงานเลยค่ะ ได้รับความมั่นคงในชีวิตครอบครัวจะมีทรัพย์สินอุดมสมบูรณ์ค่ะ บุตรหลานของคุณจะนำชื่อเสียงความมั่นคงมาให้นะคะ บุตรหลานเนี่ยนะคะ อาจจะไปอยู่ในความดูแลของคู่ครอง ถ้ามีคู่ครองก็จะเป็นช่วงที่คู่ครองรายได้ดีค่ะ ได้พึ่งพาอาศัยรายได้จากคู่ครองเลี้ยงชีพ ได้คู่สัญญาได้หุ้นส่วนที่มีหลักฐานดีค่ะ อาจจะมีการลงทุนเล่นหุ้น หาเงินจากต่างประเทศ ติดต่อกับต่างประเทศ มีผู้ใหญ่สนับสนุนเรื่องการเงินค่ะ สำหรับคนที่มีดาวอังคารลอยอยู่ที่ราศีพฤษภนะคะ อังคารจะเป็นประราชาโชคแล้วก็ได้องค์เกณฑ์ด้วยนะคะ ปีนี้ค่ะ ตัวคุณจะเข้าไปช่วยเหลือคู่ครองหรือหุ้นส่วนด้านการเงินนะคะ อย่างเช่น ช่วยเคลียร์หนี้นะ หรือว่าให้กู้ยืมเงินค่ะ คุณจะเข้าไปสัมพันธ์กับคนใช้บริวารหรือว่าลูกจ้างคนสนิทนะคะ เหมือนจะไปให้โอกาสด้านการเรียนหรือว่าการศึกษาเขา หรือว่าช่วยเหลือด้านการเงินของเขานะคะ ปีนี้คุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยนะคะ ดิ้นรนนะคะ เพื่อให้คนอื่น คือเหมือนเราจะเป็นที่พึ่งของบริวารคู่ครองหรือหุ้นส่วนนะคะ คบกันเนี่ยกับเพื่อนนะคะ หรือว่าหุ้นส่วนเนี่ยมันจะเป็นในลักษณะของมีผลได้นะคะ ต่างได้ต่างตอบแทน เป็นการคบกันแบบมีลักษณะของผลประโยชน์แลกเปลี่ยนกันค่ะ สำหรับคนที่มีดาวพุธนะคะ ลอยอยู่ที่ราศีพฤษภค่ะ ปีนี้จะมีโอกาสได้ลาภผล ผลกำไรจากความเสียหายนะคะ เช่น อาจจะได้รับมรดกจากคู่ครอง ได้เงินประกัน มองว่าการลงทุนกับต่างประเทศโดดเด่นค่ะ การเรียนการศึกษาออนไลน์เรียนต่างประเทศดีนะคะ หุ้นส่วนคู่ครองจะเป็นผู้มีความรู้นะคะ แล้วเขาก็จะคอยเป็นที่ปรึกษาให้เราเสมอค่ะ อาจจะมีการพูดคุยนะ ปรึกษาเรื่องของบุตรหลานบริวาร วางแผนการมีลูก วางแผนเรื่องการเรียนการศึกษาของลูกเป็นต้น หากว่าในพื้นดวงของคุณนะคะ มีดาวพฤหัสลอยอยู่ที่ราศีพฤษภนี้นะคะ ปีนี้โอกาสมีคู่ค่ะ ได้คู่ครองที่เด็กกว่าตน ได้บริวารลูกน้องมาเป็นคู่รัก คู่ครองมีรายได้ดีนะคะ บุตรบริวารเนี่ยไปอยู่ในความดูแลของคู่ครองค่ะ หรือว่าอาจจะเป็นช่วงที่อาจจะแบ่งกันดูแลบุตรหลานนะคะ มีเงินรายได้เพิ่มพูนจากธุรกิจ ลักษณะประเภทตัวแทนนายหน้า อาจจะได้ลูกค้าหรือลูกน้องเนี่ยนะคะ มาเป็นหุ้นส่วน หรืออาจจะได้คู่ค้าใหม่ในปีนี้ค่ะ สำหรับคนที่มีดาวศุกร์นะคะ รออยู่ที่ราศีพฤษภนะคะ ศุกร์นี้เป็นพินทุบาทนะคะ เป็นเกษตราธิบดีค่ะ ปีนี้อาจจะต้องระวังเรื่องของศัตรูหัวใจนะคะ หรือว่าคู่แข่งทางความรักอะค่ะ คนรักนะคะ อาจจะนำเรื่องของความเดือดร้อนนะคะ อาจจะเป็นเดือดร้อนทางการเงินนะคะ เช่นคนรักติดการพนัน บุตรหลานบริวารที่ใกล้ชิดเนี่ยมักจะเก็บทรัพย์สินไม่ค่อยได้นะคะ มีเรื่องที่จะต้องใช้เงินเยอะค่ะ ปีนี้ การลงทุนร่วมหุ้นอาจจะต้องระวังเรื่องของความเดือดร้อนนะคะ ในด้านดีนะคะ อาจจะได้เงินจากเรื่องลับๆค่ะ เช่นแบบพวกเงินใต้โต๊ะ เงินชดเชย หรือว่าเงินประกันนะคะ สำหรับคนที่มีดาวเสาร์นะคะ ลอยอยู่ที่ราศีพฤษภ ดาวเสาร์เป็นพินทุบาทนะคะ แล้วก็เป็นมหาจักรนะคะ ปีนี้อาจจะต้องระวังปัญหาความขัดแย้งกับคนรักอะค่ะ แล้วก็การทำธุรกิจร่วมหุ้นนะคะ กันกับญาติพี่น้องหรือกับเพื่อนใหม่เนี่ย อาจจะมีปัญหากันเกิดขึ้นค่ะ ญาติพี่น้องของคู่ครองนะคะ อาจจะมีปัญหาเรื่องเงินนะคะ คู่ครองอาจจะขัดแย้งกับญาติพี่น้อง การค้าการติดต่อมักจะมีอุปสรรค ขอกู้เงินมักติดขัดนะคะ หรือว่าได้ไม่เต็มจำนวนค่ะ หุ้นส่วนและคู่ครองจะนำพาความเดือดร้อนมาให้ค่ะสำหรับคนที่มีดาวราหูลอยอยู่ที่ราศีพฤษภนะคะ ราหูก็จะเป็นพินทุบาทแล้วก็เป็นนิจค่ะ ปีนี้นะคะมีโอกาสได้อสังหาริมทรัพย์ มีการลงทุนในที่ดินบ้านร้านค้า แต่ว่าการกู้เงินการทำธุรกรรมทางการเงินนะคะ อาจจะไม่เป็นไปอย่างที่คาดหวังอะค่ะ อาจจะไม่ได้หรือว่าได้น้อยนะคะ ญาติพี่น้องเนี่ยอาจจะมาอาศัยพึ่งพาเรื่องที่อยู่อาศัยหรือว่าขอความช่วยเหลือเรื่องการเงินค่ะ สำหรับคนที่มีดาวเกตนะคะ รออยู่ที่ราศีพฤษภนะคะ ปีนี้มีโอกาสพบรักกับคนต่างชาติ พบรักในโลกออนไลน์นะคะ มีโอกาสเข้าไปศึกษาศาสตร์ลึกลับ เช่นโหราศาสตร์ ปรัชญาวิทยาศาสตร์ อาจจะเข้าไปสัมพันธ์กับพระเกจินะคะ หรือว่าเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากหน่อยอะค่ะ แล้วก็จะมีโชคดีเรื่องของการเงินการลงทุนหรือว่าการเสี่ยงโชคค่ะ สำหรับคนที่มีดาวมฤตยูนะคะ รออยู่ที่ราศีพฤษภ ปีนี้มีโอกาสนะคะ ได้เงินประกัน เงินมรดกจากคนรักค่ะ มีโอกาสพบรักนะคะ คนรักเนี่ยเป็นผู้มีความรู้มาก หรือว่าคุณจะเข้าไปสัมพันธ์กับศาสนา คนป่วย คนแก่ โรงพยาบาล คุณหมอ มีโอกาสศึกษาศาสตร์โบราณ เช่น โหราศาสตร์ หรือว่าแพทย์แผนโบราณค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายในครั้งนี้สำหรับท่านที่สนใจตรวจดวงชะตาว่าดาวพฤหัสมาดีหรือร้ายกับคุณ สามารถทัก ไลน์ ไอ ดี Cheetah Astrology อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ